เยี่ยราดเปียกถึงบ้านให้เขารู้ว่าเรามันส่านเยี่ยราดชีสโดนให้เขารู้ว่าเราจรงกว่าชาวบ้านจึงจึ้งจึงฉันมาจึ้งฉันมาจึ้งชมพู่อารยาชิดซ้ายเราบึ้งจึ้งจึ้งจึงเธออจฉาจนหน้าบึ้งก็ช่วยไม่ได้ค่ะก็ฉันสวยอ่ะก็ฉันมันเลิศอ่ะก็คุมันสวยอ่ะตัวมันตัวมันดาตัวโคตรบุฉันเลยค่ะ ลงสิคาลงสิคาจึงมากแม่จึงจึงจึงไหมล่ะกู้ช้แล้วมองเพราะเขาเห็นเธอสาบัดมองมองมองจนอยากจะสัมผัสอยากจะครอบครองมันเธอเันสมบัติ จะเดินเทินไปไหนก็มีแต่คนสะดุดหน้าตาแววตาทั้งงามประดุดสวดทรงองค์เอวก็เปรี้ยวสุดเป็นฟุตบาทเป็นแดนเดิรไม่เคยสะดุดเหยียวบ้าดเบียดจนบ้านให้เขารู้ว่าเราเหมือนซ่านเหยียวบ้าด she is จ o n e ให้เขารู้ว่าเราจึงกว่าชาวบ้านจึงจึงจึงฉันมาจึงฉันมาจึงชมพู่อาริยาชิซายแล้วปึ้งจึงจึงจึงเธออิจฉาจนหน้าบึ้งก็ช่วยไม่ได้ค่ะก็ผู้สวยอ่ะเธอสวยแหละเธอจึงแหละเสียวว่า beat drop I don't really want to say much, but I'm too hot for anyone to stop me. Uh, crash that bitch who just me, uh. My man gonna kill you with his dick, yeah. I'm hot like a fire, so my all that the most you cry, uh. Yeah. That's lately I will up and hide, So I don't give a fuck about the bitch, uh. Break that shit into the heat, don't miss out. Don't mess with me, you mess up. And not today, not just late, just period. Pillow to the better, get it revved up. Be alright, be to turn Hey, Kaori, what around my hey, son? Yeah, alright, she is gone. Hey, Kaori, what out? จูวชาวบ้านจะเดินเฮินไปไหนก็ไม่ถือคนสะดุดหน้าตาแววาำถึงงามประดุดสวดทรงองค์เอวก็เปรี้ยวสุดๆเป็นฟุตบาทเป็นรันเว์ไม่เคยสะดุดเดียววาดเดี็ถึงบ้านให้เขารู้ว่าเราเหมือนซ่านเยียววาดชีอิสก e นห้เขารู้ว่าเราจึงกว่าชาวบ้านจึงจึงจึงฉันมาจึงฉันมาจึงชมพู่อาริยาชิดสายเหลอาปึ้งจึงจึงจึ่งธออิจฉาจนหน้าบึ้งก็ช่วยไม่ได้ค่ะก็กูสวยอ่ะเธอสวยแหละเธอจึงแหละเสียวว่า